สวัสดีครับ นี่ก็เป็น โซน B นะครับเมื่อกี้เราฉีดโซนนู้นนะครับเป็นโซน A นะครับ โซน A มี200-300 ต้น แล้วก็โซน B มีอยู่ 200 ต้นนะครับ ในความดูแลของ พีพระได้ทั้งหมดนะครับ มี 500 ต้นนะครับ โดยเนื้อที่แปลงทั้งหมด250 ไร่มี 1,500 ต้น นะครับ แต่ในความดูแลของพีพระได้มีทั้งหมด 500 ต้นนะครับ นี่คือสภาพต้นนะฮะโซน B นะครับ ใบจะเริ่มสวยนะครับ นี่ฮะ ใบสวยจากเมื่อก่อนโซนนี้โซน B เป็นโซนที่แย่ที่สุดนะครับในแปลงมะม่วงทั้งหมดนะครับ นะฮะ บางรุ่งก็กำลังฉีดนะฮะ สารน้ำสารตะวัน แล้วก็ตัวดึงตาดอกนะครับ นี่นะฮะ โอเคครับนี่ก็เป็นสภาพโดยรวมของโซน B นะครับ นะ จะเห็นได้ว่าแต่ละต้นก็เริ่ม คืนสภาพความสมบูรณ์ผมว่าเกือบ 80% ก็ว่าได้นะครับตอนนี้ สภาพต้นนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวนะครับ เราเก็บ มาฝากนะครับเดี๋ยวเก็บภาพมาฝากใหม่นะครับ โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ